สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ซอร่ายังอยู่ที่ดูไบนะคะ และตอนนี้ก็อยู่ที่เบิร์จคาลิฟา จริงๆแล้วอยู่ตรงดูไบมอลล์แล้วก็มา เยี่ยมชม เบิร์จคาลิฟา จะเห็นเบิร์จคาลิฟาด้านหลังสวยงามมากเลย ตอนนี้ที่ดูไบอากาศดีมาก แล้วก็ ที่ ดูไบมอลล์ก็ครึกครื้นมีคนมาเที่ยว นักท่องเที่ยวจะค่อนข้างเยอะมากนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ ซอร่ามาไลฟ์ที่นี่ เพราะอยากให้ทุกคนได้มาเห็น ว่า ดูไบแล้วก็เบิร์จคาลิฟาเนี่ยสวยงามแค่ไหน ถ้าดูรอบๆ สวยมากๆเลย แล้วอากาศดีมากๆ เบิร์จคาลิฟาสวยมากจริงๆ มองเท่าไหร่ก็ไม่น่าเบื่อนะคะ เราก็มาดูฝั่งนี้ จะเป็น residence ไม่แน่ใจว่าเป็นโรงแรมด้วยหรือเปล่า น่าจะเป็นโรงแรมแล้วก็ residence คือเป็นที่พักอาศัย น่าอยู่มากๆ คิดดูว่าแบบทุกเช้าตื่นมาก็จะเห็น วิวเบิร์จคาลิฟา อากาศก็ดีมากๆ และทุกเย็นก็จะเห็น น้ำพุโชว์น้ำพุจะมีเริ่มน่าจะประมาณ6โมงเย็นก็จะแบบได้ดูน้ำพุทุกวัน มันสวยงามมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามากันนะคะ วันนี้ซอร่าพาทุกๆคนมาที่ดูไบแล้วก็มาเยี่ยมชมเบิร์จคาลิฟาตึกที่สูงที่สุดในโลก สวยมากๆเลย อากาศก็ดีมากๆ แล้วซอร่าก็อยากจะถือโอกาสนี้ในการแชร์แบ่งปันความรู้ แล้วก็การเตรียมตัวในการที่จะสมัครสายการบินนะคะ มีน้องๆหลายคนเขียนเท็กซ์เขียน message เข้ามาถามซอร่าเกี่ยวกับการสมัคร สายการบินในตะวันออกกลางโดยเฉพาะเอทิฮัดที่เริ่มเปิดสนามที่ เอเชียแล้ว ก็อยากให้น้องๆทุกคนที่รอสายนี้กันมานี่คือโอกาสทองนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทาง UAE ไม่ว่าจะเป็นสายการบินไหนที่อยู่ในตะวันออกกลางก็เริ่มที่จะปรับแผนในการที่จะเพิ่มในการที่จะเติบโตกว่าเดิมนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสทองที่เขาเริ่มเปิดรับสมัครผู้คนเริ่มเปิดรับสมัครลูกเรือครั้งยิ่งใหญ่ในปีนี้เลยเพื่อเตรียมตัวในการที่จะ ขยายรูทบินของสายการบินนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องเวนู ขอบคุณค่ะ อยากให้น้องๆ หากมีคำถามอะไร อยากให้ถามกันเข้ามาแล้วเดี๋ยวซาร่าจะตอบนะคะ จะได้ คำถามของน้องๆอาจจะเป็นคำถามเดียวกับคนอื่นๆ จะได้ตอบไปทีเดียวและจะได้ ความรู้กันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาเริ่มจากวันสมัครของ Etihad กันก่อนเลย สวัสดีค่ะคุณณัฐวุฒิ สวัสดีที่เข้ามาค่ะ อย่างที่บอกอยากให้ทุกคนได้มาเห็นได้มาสัมผัส ยิ่งคุณได้เห็นได้มาสัมผัส หรือว่าแค่ดู อย่างสมัยก่อนก่อนที่ซาร่าจะเป็นแอร์ แต่ก่อนก็จะดูแค่พวกนิตยสารดูรูปดูไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆจนมันได้มา เพราะว่าความรู้สึก passion มันแรงมากว่าสักวันฉันจะต้องไปอยู่จุดนั้น แล้ววันนั้นมันก็มาถึง ซาร่าก็อยากที่จะให้ทุกๆคนเนี่ย ได้ลิ้มรสนั้น ได้มีความรู้สึกนั้น ได้มาเห็น ได้มารู้จัก เหมือนเวลาเราอ่านรีวิว เราไปอ่านรีวิว แล้วเราก็แบบ อยากที่จะไป และสุดท้ายมันก็ มี สุดท้ายเราก็ได้ไปอ่ะ มันก็มีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นทำให้เราได้ไป สำหรับน้องๆ และทุกคนที่อยากที่จะเป็นแอร์โฮสเตสหรือสจ๊วตโดยเฉพาะสายการบินตะวันออกกลาง ก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสและรู้สึก ว่าการที่จะมาอยู่ที่ดูไบมันเป็นยังไง แล้วมันสวยงามแค่ไหน อากาศมันเป็นยังไง น่าอยู่มากๆเลยนะคะ อยากติดปีกที่อาหรับอิมิเรตส์ค่ะ แน่นอนได้เลยค่ะ ถ้าเราอยากเราฝันยังไงก็ต้องทำให้ได้นะคะ มันไม่ใช่ว่ายังไงก็ต้องทำให้ได้ คือสุดท้ายคุณก็จะทำมันได้ ถ้ามันเป็น passion ของคุณอย่างแท้จริง เพราะว่าซอร่าใช้เวลาถึง 2 ปีนะคะ ท้อไปหลายรอบ สมัครอยู่อย่างนั้น สมัครแบบมากกว่า 10 สาย สมัครวนไป 2 ปี สมัครอยู่นั่นแหละ แล้วก็ตอนนั้นสมัครทุกสายนะคะ แต่ในจิตใจลึกๆก็คืออยากมาตะวันออกกลาง และตอนนั้นบอกตรงๆว่าอยากได้อิมิเรตมาก ก็ไปสมัครตั้ง 5 รอบก็ไม่เคยสอบผ่าน แต่สุดท้ายก็ได้ Etihad นะคะ ซึ่งก็เป็นสายการบินที่ซาร่ารักมากและดีใจมากที่ได้ Etihad ด้วยซ้ำ แล้วก็อย่างที่บอกตลอดเวลาที่สมัครตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยก็คือคิดตลอด แล้วพอเรียนจบตอนที่ทำงานก็คิดตลอด ถึงแม้เราจะทำงานอาชีพที่ทำอยู่แล้ว ก็ยังคิดตลอดว่าจะทำยังไง จะต้องพัฒนาตัวเองยังไง เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย ได้เป็นแอร์นะคะ และสุดท้ายซาร่าก็ทำได้ ถึงแม้อาจจะใช้เวลามากกว่าคนอื่น ซาร่าเข้าใจนะคะ หลายๆคนท้อ เพราะว่าเห็นว่าแบบบางคน สมัครครั้งเดียวได้เลย เรียนจบปุ๊บได้เลย อะไรประมาณนี้ ไม่อยากให้น้องๆท้อนะคะ บางทีจังหวะชีวิตเราอาจจะต้องมีการเรียนรู้อะไรบางอย่าง ในการที่จะเตรียมตัวเองให้พร้อม หรือว่าอาจจะต้องเจอผู้คนและรู้จักผู้คน อื่นก่อนที่เราจะไปทำงานในสิ่งนั้นนะคะ เหมือนตอนที่ถึงแม้ซาร่าจะทำรออยู่ 2 ปี ก็ทำงานอยู่ 2 ปีเนาะ ซาร่าก็ได้เจอผู้คนได้ทำงาน ได้มีประสบการณ์ที่มันช่วยซาร่ามากในการที่จะไปเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ ถ้าซาร่าโดดไปเป็นแอร์เลยก็อาจจะทุกข์ทรมานก็ได้ อาจจะอยู่ไม่ได้ อาจจะปรับตัวเองไม่ได้ แล้วอยู่ปีหนึ่งแล้วก็ลาออกก็มีนะคะ มันมีเยอะนะคะ คนแบบนี้ เพราะว่า เหมือนมันปรับตัวเองไม่ได้อะ จึงไม่อยากให้น้องๆหลายคนที่แบบสมัคร แบบสมัครเยอะแล้ว สมัคร 7-8 ครั้งแล้วก็ท้อ สมัครเป็นปีแล้วก็ไม่ได้สักทีก็ยังท้อ ไม่อยากให้น้องๆคิดแบบนั้นนะคะ เพราะว่าต้องคิดว่าจังหวะชีวิตเรามันคือตอนไหน แล้วมันจะมาหาคุณ ถ้ามันเป็น passion ของคุณยังไงคุณก็จะได้นะคะ ยังไงคุณก็จะนำตัวเองอะพาไปถึงจุดที่คุณต้องการอย่างแน่นอน สวัสดีค่ะพี่ก้อย สวัสดีทุกคน โอเค เรามาทวนกันดีกว่า ตอนนี้ก็คือเป็นที่น่าตื่นเต้นมาก ซาร่าก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่ Etihad เนี่ยเริ่มมาสมัครสายเอเชียแล้ว ฝั่งเอเชีย แล้วก็เริ่มเปิดรับสมัครสาย เขาเรียกว่าอะไรอะเริ่มเปิดรับสมัครลูกเรือใน Southeast Asia ก็คือประเทศสิงคโปร์นะคะ ซึ่งซอร่าคิดว่ามันเป็นโอกาสทองของคนที่อยู่ละแวก Southeast Asia ซอร่ายังแอบคิดนะคะ ว่าเขาอาจจะมีแผนมาเปิดที่เมืองไทยด้วย แต่ว่าถ้าดูแล้วตามหลักแล้วเนี่ย ที่เขาไปรับที่สิงคโปร์ แล้วเขาจะมีไปรับที่ฮ่องกง แล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ย คือเขาต้องการ language speaker ก็คือต้องการคนที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ พูดภาษาเกาหลีด้วยใช่ แล้วก็พูดภาษาจีนได้นะคะ แต่อย่างที่บอกเด็กไทยที่ไปสมัครสนามต่างประเทศเนี่ย หากคุณผ่านมาตรฐานที่เขาต้องการ ฟังให้ดีนะคะ หากคุณผ่านมาตรฐานที่คุณต้องการเนี่ย ที่เขาต้องการ คือทางสายการบินเขาจะมี list ว่าถ้าคนคนนี้ผ่านมาตรฐานทุกข้อที่เขาต้องการ ถึงแม้คุณจะพูดภาษาที่เขาต้องการไม่ได้ แต่เขาอะถูกใจคุณอะยังไงคุณก็ได้นะคะ มีเด็กไทยหลายคนที่ไปสมัครที่ฮ่องกง แล้วก็ไปสมัครที่อินเดีย ก็ถูกคัดเลือกออกมาได้นะคะ อยากจะบอกว่าสนามอินเดียนี้มันยากนะ เพราะว่าเด็กอินเดียก็พูดภาษาอังกฤษกันเป็นไฟทุกคน แต่เด็กไทยก็ทำได้ นั่นเป็นเพราะว่าบุคลิกภาพมารยาท การพูดจาของเราของเด็กไทยเป็นต่อนะคะ อันนี้แชร์ให้ทุกคนได้รู้เลยว่าเขาค่อนข้างที่จะชอบคนไทย เพราะว่าคนไทยมีกิริยามารยาทแล้วก็มี service มาอย่างแท้จริงอะคือเป็นคนเป็นเมืองยิ้มอะการยิ้มมันเป็นเรื่องธรรมชาติของเราอยู่แล้ว เขาก็จะอยากได้มากกว่า เพราะเขาไม่ได้อยากได้คนที่แบบหน้าตาตึงเครียดแล้วต้องมานั่ง train กันใหม่ เพื่อที่ให้เขาแบบมานั่ง train ให้เด็กพวกนี้แบบเป็นคนที่มี service mind อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นสายการบินมันคิดแล้วแหละว่าเราเอาคนที่พร้อมเข้าไปเลยดีกว่า ถึงแม้คนจะพูดภาษาที่เขาต้องการไม่ได้ เช่น ญี่ปุ่นเกาหลีจีน แต่ถ้าบุคลิกภาพและคุณสมบัติของคุณเนี่ยมันตรงกับที่เขาต้องการคุณก็จะได้นะคะ สวัสดีค่ะพี่หน่อย พี่แตนขอบคุณที่เข้ามากันค่ะFC เหมือนกัน thank you วันนี้อากาศดีมากๆเลย แล้วก็ Burj Khalifa สวยมากจริงๆ อันนี้แอบเล่าประวัติ Burj Khalifa ให้ฟัง ก็คือตอนแรกดูไบจะสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลก แล้วก็จะตั้งชื่อว่าดูไบอะไรสักอย่างจำไม่ได้ แล้วก็มันเกิดเหตุการณ์ที่เศรษฐกิจมันตกต่ำเนาะ ก็เลยทำให้ดูไบต้องขาดแคลนเขาเรียกว่าอะไร งบมันไม่พอ แล้วสุดท้ายเนี่ยทุกรัฐเนี่ยก็เลยต้องช่วยเหลือกัน แล้วรัฐอาบูดาบีก็มาช่วยดูไบนะคะ แล้วตอนนั้นอาบูดาบีก็เลยขอดูไบว่าโอเค ฉันจะช่วยเธอ และฉันอยากให้เธอตั้งชื่อตึกที่สูงที่สุดในดูไบว่า Burj Khalifa นะคะ ก็เป็นชื่อของเชคที่ครองเมืองอาบูดาบีนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็เลย เขาเรียกว่าอะไร มันก็เลย เป็นอะไรที่แบบทุกคนรู้จัก ทุกคนก็จะจำชื่อนี้ได้ มันก็จะเป็นชื่อแบบในประวัติศาสตร์ไปตลอด ตลอดไปนะคะ แล้วก็ซาร่าอยากจะอัปเดตว่าดูไบไม่หยุดแค่นี้นะคะ เพราะว่าซาอุดิอาระเบียก็บอกว่าฉันจะสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลก ให้สูงกว่า Burj Khalifa และหลังจากนั้นอาบูดาบีก็เลยเอ้ย ดูไบก็เลย ไปวางแผนใหม่ว่าโอเคไม่ได้ ฉันต้องสร้างสูงกว่านี้อีกดูซิว่าเราจะทำได้มากแค่ไหน ถ้าคุณมาที่ดูไบคุณจะเห็นเลยว่าจะมีป้ายทั่วประเทศเลยว่าแบบเราคือนักฝันนะเราคือ dreamer เราจะทำสิ่งที่ เป็นอนาคตสร้างให้เป็นจริงให้ได้ เขามีทัศนคติ ที่แบบมองแต่ future อย่างเดียว สร้างแต่การพัฒนา คิดแต่การพัฒนาอย่างเดียว ซึ่งเป็นทัศนคติที่ดีมาก เนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยดูไบได้วางแผนส่วนหนึ่งของ ดูไบแล้วก็เรียกว่าเป็น Creek Town แล้วก็จะสร้างตึกที่สูงกว่า Burj Khalifa อีกเรียกว่า Creek Tower ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ลองเข้าไปดูแผนที่เขาวาดไว้คือมันสวยอลังการมาก เขาเริ่มสร้างกันแล้วนะคะ มันจะกลายเป็นตึกที่สูงที่สุด ในโลกสูงกว่า Burj Khalifa อีกนะคะ ซาร่าได้มีโอกาสไปที่ Creek Park แล้วก็ พอดีไปงานของดรโจดิสเพนซาที่ได้มาดูไบในครั้งนี้ แล้วก็ได้มีโอกาสไปเดิน meditation เป็น walking meditation ที่ Creek Park คือโอ้โหมันฟินมาก ๆ เลย มันทั้งวิวสวยมาก แล้วคุณรู้สึก connect กับ จักรวาล คุณจะ connect กับสิ่งแวดล้อม คุณจะ connect กับธรรมชาติแบบมันสวยงามมากจริง ๆ นะคะ ซาร่าอยากให้ทุกคนที่มีความฝัน อยากที่จะมาที่นี่ อยากที่จะมาตะวันออกกลาง ได้สมใจได้มาสมใจกันทุกคนนะคะ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะมาก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนจะค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ นักท่องเที่ยวไทยก็ค่อนข้างมีเนาะ บอกเลยว่ามาเที่ยวดูไบสนุกค่ะ มันมีสิ่ง สถานที่ให้เที่ยวไม่หยุดเลย มันมีอะไรให้เที่ยวเยอะแยะมากมาย และเป็นอะไรที่หรูหรา และดูแบบ มันดูแล้ว หรูหรา ดูแบบ ดูแล้วรู้สึกแบบ รู้สึกดี รู้สึก abundance รู้สึกว่าแบบเออ มันหรูหราสวยงามไปหมดเลยนะคะ ดีเลยค่ะพี่หน่อยคนที่จะแวะเที่ยวดูไบแล้วก็โหมันมีแต่อะไรอลังการสวยงามเยอะแยะไปหมดมาให้สัมผัสความมั่งคั่งกันที่ตะวันออกกลางนะคะ แล้วคนที่นี่ใจดีมาก แล้วก็การบริการที่นี่บอกเลยว่ามันเป็นระดับแบบมากกว่า 5 ดาวอะคือ ไม่ว่าจะคุณไปที่โรงแรมหรือว่าไปที่ ร้านอาหารหรือที่ไหนก็ตามการบริการที่นี่จะแบบจะอลังการมากจะระดับ 5 ดาวเลยนะคะ ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวแอบดูว่า จะหลบไปตรงไหนดี โอเค เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยเนาะสำหรับน้องๆที่จะสมัคร Etihad ก็คือมี 3 สนามในตอนนี้นะคะ มีสิงคโปร์ซึ่งจะ ทั้งหมดทุกสนามเนี่ยจะต้องเป็นการ invite อย่างเดียว ถ้าเขาเริ่มเปิดเพลงเสียงดังแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปคุยไปเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร หลบ เสียงนิดนึง โอเค ตอนนี้ สนามที่เปิดเพลงอาหรับมันมาก <laughs> เพลงอาหรับก็เพราะนะคะ ชอบมากเลย โอเค สำหรับน้องๆที่ถามว่าจะสมัครถามมาว่าแบบจะสมัคร Etihad สนามไหนดี เดี๋ยวเราจะแอบเข้าไปในตรงนี้กันดีกว่า ไม่มีคน ซาร่าแนะนำเลยนะคะว่าควรที่จะสมัครไปเลยทุกสนาม แล้วดูว่าจะได้ invite ของสนามไหนนะคะ ถ้าคุณรู้เขียนเรซูเม่ให้ถูกต้องตามที่เขาต้องการ ฟังให้ดีนะคะ ถ้าคุณเขียนคุณสมบัติตรงตามที่เขาต้องการ แล้วก็ cover letter เนี่ยให้ตรงกับที่เขาเขียนใน requirement ที่เขาเปิดรับสมัคร ถ้าคุณมีในสิ่งที่เขา require พิมพ์ไปให้หมดนะคะ พิมพ์เข้าไปใน resume พิมพ์เข้าไปใน cover letter ให้หมด และทีนี้เนี่ย คุณจะได้รับ invite นะคะ ถ้าคุณมีคุณสมบัติตรงกับที่เขาลงโฆษณา คุณไปดูเลยว่าในเว็บไซต์เขาลงโฆษณาว่าคุณสมบัติของคุณเนี่ยต้องมีอะไรบ้าง แล้วคุณก็ทำ resume และ cover letter ให้ตรงกับคุณสมบัติที่เขาต้องการ จากนั้นคุณก็รอ invite ได้เลยค่ะ โอเค แล้ว วันที่สมัครเนี่ยให้ มันจะมีสิงคโปร์ ถ้าได้รับ invite คุณจะต้องไปสิงคโปร์วันที่ 18 นะคะ แล้วก็วันที่นาโกย่าจะเป็นวันที่ 25 กุมภานี้เนาะ แล้วก็ถ้า ที่โตเกียวถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 5 มีนาคม เดี๋ยวเข้าไปดูกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ให้สมัครไปเลยทุกสนาม จากนั้นเนี่ยพอคุณได้ invite แล้วเนี่ยคุณต้องบินไปสมัครที่นู่นเองนะคะ ทางสายการบินไม่ได้ ไม่ได้ provide ตั๋วเครื่องบินให้คุณไปสัมภาษณ์นะคะ มีน้องๆหลายคนเข้าใจผิดว่าทางสายการบินจะส่งตั๋วมาให้คุณสัมภาษณ์ไม่มีนะคะคือถ้าคุณสมัครไปที่ base ไหนแล้วนะคุณต้องออกค่าใช้จ่ายในการไปที่ base นั้นเองนะคะ แล้วคุณก็ไปสัมภาษณ์ตามวันเวลาที่เขากำหนดและสถานที่ที่เขากำหนดตรงนี้ค่าใช้จ่ายคุณต้องรับผิดชอบเองทั้งหมดนะคะ อยากจะบอกว่า ถ้าหากว่าสนามไหน มีโอกาสสูง อันนี้เอาจริงๆถ้าเขาถูกใจคุณ คุณไปที่สนามไหนคุณก็จะได้อะ แต่ถ้าในความคิดซอร่าว่าแบบ แบบคู่แข่งไม่ค่อยน่ากลัวอะไรเงี้ย ก็จะแนะนำที่ญี่ปุ่นเนาะ เพราะว่าเด็กญี่ปุ่นจะ คือเราจะพูดภาษาอังกฤษได้เก่งกว่าญี่ปุ่น แล้วก็หลายครั้งที่เขาไปสมัคร อันนี้แอบเล่าให้ฟัง หลายครั้งที่แบบทางสายการบินไปรับสมัครเนี่ย สุดท้ายเขาหาคนที่ตรงตามคุณสมบัติไม่ได้ สมมติเขามีโควต้า10คนอย่างเงี้ย ปรากฏว่าคนที่มาสมัครอะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ตามที่เขาต้องการ คือไม่ได้จริงๆ แล้วมันก็ไม่ได้อะ มันไม่ได้ครบ10คน แล้วเขาลงทุนมารับสมัครแล้วอะ เขาต้องทำยังไง เขาก็ต้องรับใครก็ได้ที่มันคุณสมบัติตรงอะ และเด็กไทยอะจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่า มีคุณสมบัติบุคลิกภาพดีกว่าอยู่แล้ว อันนี้ก็แบบ confirm อะ เด็กพวกเนี้ยที่เป็นชาติอื่นอะ เขาก็จะได้โควต้าที่เหลือไปนะคะ เข้าใจไหมคะ คือมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นชาติญี่ปุ่นพูดญี่ปุ่นได้ ถ้าถึงเวลาหน้างานแล้วคนชาตินั้นคุณสมบัติเขาไม่ถึงอะ เขาก็ไม่กล้ารับ เพราะว่าสมมติข้อเนี้ยเด็กคนเนี้ยไม่มี เขาก็จะไม่รับนะคะ ถึงแม้เด็กคนนั้นจะพูดญี่ปุ่นได้ เข้าใจไหมคะ แต่เขาต้องรับคนให้ครบตามโควต้าจำนวนที่เขาต้องการ ทีนี้โอกาสก็จะเป็นของชาวต่างชาติแล้วว่าโอเค ถ้าไม่ใช่ชาติที่เขามารับเนี่ย ต่างชาติก็จะมีโอกาสเข้ามาทันที และโดยเฉพาะถ้าคนมีคุณสมบัติตรงตามที่เขาต้องการเนี่ย คนก็จะได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าให้ไปดู requirement ของเขาให้ดีว่าเขาต้องการอะไรบ้าง ไม่ยากเลยสำหรับเด็กไทย เด็กไทยหลายคนทำได้นะคะ ไม่ว่าจะอย่างที่เล่าให้ฟังมีเด็กไทยที่บินไปถึงอาบูดาบี หรือว่าเด็กไทยที่ไปญี่ปุ่น เด็กไทยที่ไปฮ่องกง อินเดีย อินเดียนี่เด็กที่ได้นี่คือแบบเก่งจริงๆอะ คือไปสู้กับคนอินเดียทำได้ไงอะ แต่พอดูบุคลิกภาพของเขาแล้วเนี่ย มันก็ดูน่าดึงดูด ดูสวยงาม มีกิริยามารยาทยิ้มแย้ม คือคนไทยอะบุคลิกภาพมันชนะเขาอยู่แล้วว่าถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษได้หน่อยอะคนก็แบบได้ต่อจากคนอื่นแล้วอะเพราะว่าบุคลิกภาพคนไทยมันดีกว่าชาติอื่นอันนี้ซอร่า confirm และทางสายการบินรู้ด้วยนะเขาถึงชอบคนไทยไงคะเขาจะรู้เลยว่าคนไทยจะไม่ค่อยมีปัญหาและไม่ค่อยแบบสร้างปัญหาไม่ดราม่าทำงานหนักทำงานเก่งเขาก็จะอยากได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่ไปสนามพวกนี้โอกาสสำหรับเด็กไทยมันค่อนข้างเยอะนะคะ แค่คนสมบัติตรงตามที่เขาต้องการเนี่ยคนก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้มาถึงอีกคำถามที่ซอร่าจะได้ค่อนข้างเยอะก็คือ เด็กส่วนใหญ่ที่ไปแล้วไม่มีความมั่นใจ จะไปถึงก็กลัว เกิดกลัวตื่นสนามขึ้นมา กลัวกรรมการ กลัวคำถาม กลัวทุกสิ่งบนโลกนี้ ซาร่าอยากจะถามว่าเวลาคุณจะทำอะไรเนี่ย คุณเอาความมั่นใจมาจากไหน เด็กหลายคนถามว่าหนูจะมีความมั่นใจได้ยังไงคะ หนูจะสร้างความมั่นใจได้ยังไง อันนี้ลองคิดดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา โดยเฉพาะพวกนักกีฬาแบบโอลิมปิก หรือว่าใครก็ตามที่ไปการแข่งขัน หรือไปแข่งอะไรก็ตาม เขาไม่ได้ไปตัวเปล่านะคะ เขาไม่ได้ไปแบบโอเค เดี๋ยววันนี้ฉันจะไปแข่งบาสเกตบอลระดับชาติอย่างเงี้ย ไม่ใช่ถูกไหมคะ เขาเตรียมตัวไปใช่ไหมคะ และการเตรียมตัวคือสิ่งที่จะสร้างความมั่นใจให้กับคนได้ดีที่สุด เหมือนเราไปสอบ เขาเรียกว่าอะไรอะ สอบมหาลัยหรือว่าสอบสิ้นปีสอบกลางภาคอะไรพวกเนี้ย ถ้าคุณไม่อ่านหนังสือเลยคุณมีความมั่นใจไหม คุณก็ไม่มีถูกไหมคะ คุณก็ไปสอบแบบคุณก็รู้ผลนะว่าคุณก็คงสอบตกอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าคนที่อ่านหนังสือไปเตรียมตัวมาดีเขาก็จะมีความมั่นใจมากเวลาเขาทำข้อสอบเขาจะทำด้วยความมั่นใจแล้วเขาก็จะได้คะแนนได้สมกับที่เขาได้พยายามสร้างความมั่นใจสร้างความรู้เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ confidence แล้วก็เป็น competence อะก็คือสร้าง competence ให้กับตัวเองว่าตัวเองมีศักยภาพ ใช่ มันก็คือเขาได้สร้างศักยภาพให้กับตัวเองไปก่อนที่จะไปสอบแล้ว พอไปถึงความมั่นใจมันก็เลยแสดงออกมาอย่างชัดเจนมาก เพราะเขาเตรียมตัวมาดี สิ่งที่ซาร่าอยากจะพูดตรงนี้ก็คือคนที่เตรียมตัวไปดี ยังไงก็จะมีความมั่นใจมากกว่า และเป็นต่อมากกว่าคนอื่น เพราะเขาเตรียมตัวมาเยอะแล้ว แล้วหลายๆคนก็จะคิดว่าแบบก็เห็นคนอื่นไปสมัครรอบเดียวก็ได้นี่ไม่เห็นจะต้องเตรียมตัวเยอะ ไม่อยากให้เอาตัวเองไปเปรียบกับคนอื่นนะคะ และไม่อยากให้ไปคิดว่าฉันก็ไม่เห็นจะต้องเตรียมเยอะนี่แล้วทำไมคนอื่นเตรียมนิดหน่อยก็ได้ คุณไม่เคยรู้นะว่าคนที่เขาแบบไปสอบครั้งเดียวแล้วเขาได้เขาเตรียมตัวอะไรบ้าง เขาอาจจะเตรียมตัวมาตั้งแต่เด็กๆก็ได้นะ ตั้งแต่เขาอยู่มหาลัยหรือโรงเรียน เขาเป็นคนที่แบบเป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้ว เป็นเด็กที่อ่านหนังสือเยอะ แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาอยู่แล้ว เข้าใจไหมคะ มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เคยเตรียมตัวอะไรเลย เขาไม่เคยอ่านหนังสือ ไม่เคยมีความรู้รอบตัวเลย ไม่จริง คนที่ได้แบบครั้งเดียวได้ เขามีการเตรียมตัวกับตัวเองมา เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เต็มร้อยมาทั้งชีวิตอยู่แล้ว เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะไป 1 คุณไม่ควรที่จะไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครก็ตาม 2 เลย ถ้าคุณคิดว่าตัวเองไม่มีความมั่นใจทำยังไงดี ได้ invite แล้วแบบไม่มั่นใจเลย คุณไปด้วยอารมณ์ไม่มั่นใจแบบนั้นไม่ได้ คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อม แล้วก็ไปด้วยอารมณ์ที่ว่าฉันเตรียมตัว คือถ้าคุณเตรียมตัวพร้อมอะ เตรียมตัวมาดียังไง ความมั่นใจมันก็จะมา มันจะแสดงออกทางสีหน้า ท่าทางและการตอบคำถามของคุณก็จะฉลาด แล้วมันก็จะสื่อพลังงานนั้นไปที่กรรมการ แล้วคุณจะถูกเลือกนะคะ ฉะนั้นเรื่องความมั่นใจเป็นเรื่องสำคัญมากซาร่าเคยทำคลิปและเคยเล่าเรื่องนี้หลายรอบแล้วว่าบางทีเราตอบผิดอะไม่มีปัญหา แต่สิ่งที่กรรมการเขาต้องการเนี่ยคือความมั่นใจนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วคนเรามันไม่ perfect อะและสายการบินเขาก็รู้เรื่องนี้ดี โดยเฉพาะการทำงานกับสายการบินเนี่ย error มัน human error มันเกิดขึ้นเยอะมาก เขาเข้าใจเรื่องนี้ดี เขาต้องการคนที่เขารับเรื่องนี้ได้ รับได้ว่าตัวเองทำผิดพลาดได้ และสามารถที่จะแก้ไข คือ aware ว่าโอเคฉันทำผิดพลาด และสามารถที่จะแก้ไขและพัฒนาตัวเองได้ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้น้องๆไปกังวลว่าจะไปตอบคำถามผิด เข้าใจไหมคะ แต่อยากให้น้องๆมีความมั่นใจเต็มล้านอะ ไปด้วยความมั่นใจเต็มล้านถึงแม้จะตอบผิด คุณก็จะได้ไปต่อนะคะ มีแบบร้อยล้านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยที่ซาร่าเห็นเพื่อนร่วมชั้นหรือเด็กที่ไปสอบสายการบิน แล้วเขาก็ตอบผิดๆถูกๆ แต่เขามีความมั่นใจมาก มี energy ที่บวกมาก ยิ้มแย้มตลอดเวลา แค่นั้นเขาก็ได้ไปต่อนะคะ ซาร่าเชื่อว่าหลายๆคนที่ไปสมัครแอร์โฮสเตสแล้วเนี่ย เจอคนที่แบบว่า อ้าว ไม่เห็นจะตอบดีแต่ฉันตอบดีกว่าอีก เคยเจอไหมคะ แล้วเขาก็ได้ ทำไมคะ เพราะจริงๆแล้วคนพวกนี้เนี่ยมีความมั่นใจ มีพลังที่เป็นบวก เชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก ฟังให้ดีนะคะ คนพวกนี้รักตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องโฟกัสและเตรียมตัว นอกจากจะต้องเตรียมตัวทางด้านกายภาพ เตรียมคำตอบ เตรียมตัวเองแล้วเนี่ย คุณต้องเตรียมตัวทางด้านจิตใจ ให้ได้นะคะ ถ้าจิตใจคุณไปด้วยความรู้สึกที่คุณขาด คุณไปด้วยความรู้สึกว่า เออ ฉันจะสู้คนอื่นได้หรือเปล่า พอไปถึงก็กลัวคน หรือว่าเจอคนอื่นแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย เขาต้องแบบ สวยขนาดนี้เขาได้แน่เลย แค่คิดแค่เนี้ย มันก็เหมือนเราได้มอบตำแหน่งนั้นให้กับอีกฝ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง พอเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ย กรรมการเขาสัมผัสได้นะคะ เขาสัมผัสได้ว่าคนนี้ไม่มีความมั่นใจ คนนี้ไม่เห็นว่าตัวเองมีค่า แล้วเขาจะไปดูแลผู้โดยสารอีกเป็นร้อย หลายร้อยคนบนเครื่องได้ยังไง ในเมื่อเขายังดูแลสภาพจิตใจตัวเองไม่ได้เนาะ และระหว่างสัมภาษณ์กระบวนการต่างๆของสายการบินเนี่ย เขาจะสร้างความกดดันหลายรูปแบบ เพื่อดูว่าคุณสามารถที่จะ รับความกดดันได้หรือเปล่า สิ่งที่ดูง่ายๆเลยก็คือแบบส่วนใหญ่เนี่ย กรรมการชอบแบบทำหน้าบึ้งตึงไม่ยิ้มเลย คือไม่ยิ้มให้เลย ทำหน้าบึ้งตึงใส่ด้วยซ้ำ ซาร่าอยากจะบอกว่าที่เขาทำแบบนั้นนะเขาเจตนานะคะ เขาเจตนาที่จะดูว่าคุณสามารถที่จะ ควบคุมความเครียดของคุณได้หรือเปล่า ถ้าคุณได้รับความกดดันเนี่ย คุณจะแบบว่าล้มลงไปแล้วรับไม่ได้หรือเปล่า แล้วก็แบบไม่ยิ้มแล้วแบบรู้สึกกลัวขึ้นมาหรือเปล่า ถ้าคุณมีท่าทางแบบนั้นขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย ก็คือจบเลยนะคะ นั่นก็คือ first impression ที่เขาทำการทดสอบ ถ้าคนไปสมัครสายการบินคนจะเห็นได้ว่ากรรมการจะไม่มีทางยิ้มให้ จะทำหน้าบึ้งแล้วแบบสร้างความกดดันร้อยล้านแปดให้กับคนเพื่อดูว่าคุณสามารถที่จะ ยังคุม state ที่เป็น professional ยังเป็นบวกได้หรือเปล่านะคะ เนาะอยากให้น้องๆถามกันเข้ามาว่าอยากให้ ซาร่าพูดเรื่องอะไรอีกหรือว่าอยากให้ตอบคำถามอะไรในการสมัคร สายการบิน Etihad ในครั้งนี้เนาะ มีคำถามอะไรอยากให้พิมพ์กันเข้ามานะคะ เดี๋ยวซาร่าจะเตรียมข้อมูลเกี่ยวกับการสมัคร Etihad แล้วก็จะทำไลฟ์แล้วก็แชร์อีกครั้งนึงนะคะอยากให้ทุกคนเข้ามาดูกัน โอเคเดี๋ยวจะต้องไปแล้ว ก่อนที่จะไปซาร่าจะสรุปให้ฟังนะคะว่าการสมัครสายการบินจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองการตอบคำถามไม่สำคัญเท่าความมั่นใจนะคะและการที่คุณจะมีความมั่นใจได้เนี่ยคุณต้องทำยังไงคะคุณก็ต้องเตรียมตัวไปให้พร้อมการเตรียมตัวไปให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายภาพก็คือคุณเตรียมคำถามไปให้ดี grooming คุณเป๊ะเสื้อผ้าคนสวยคนดูเฉิดฉายแล้วเนี่ยคุณต้องเฉิดฉายจากข้างในด้วยนะคะยินดีค่ะคุณชาลิดา แล้วก็ คือการเตรียมตัวมันไม่ใช่แค่เตรียมตัวตอบคำถามอย่างเดียวแล้วก็เตรียมตัวเสื้อผ้าหน้าผมอย่างเดียวการเตรียมตัวระดับจิตใจสำคัญกว่านะคะอย่างที่เล่าให้ฟังว่ามีเด็กหลายคนเนี่ยเขาตอบคำถามผิด แต่ความมั่นใจและพลังบวกของเขาการที่เขามีความสุขกับตัวเองเห็นว่าตัวเองมีคุณค่าเนี่ยมีผลมากกว่านะคะกรรมการเขาอยากได้คนแบบนั้นมากกว่าคนที่ตอบฉลาดตอบอัจฉริยะเพราะซาร่าเคยเป็นแบบนั้นนะคะซาร่าเคยตอบคำถามดีมากแต่หน้าตาบึ้งตึงเครียดพอไปถึงก็เครียดมากคือกรรมการเขาเห็นแล้วว่าอ้าวแค่มาตอบคำถามแค่นี้เธอยังควบคุมความเครียดของตัวเองไม่ได้แล้วเธอจะไปรับแรงกดดันบนเครื่องบินได้ยังไงเข้าใจไหมคะ คุณภูวิสาสวัสดีค่ะคำถามที่พบบ่อยในการสัมภาษณ์เคล็ดลับ Group Discussion แต่อันนี้จะซาร่าจะทำการแชร์ ในไลฟ์หน้านะคะเดี๋ยวจะเตรียมข้อมูลแล้วก็ไลฟ์ให้น้องๆทุกคนฟัง เนาะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งนะคะอยากให้ทุกคนได้มาเห็น และได้มาเป็นแอร์ สายการบินระดับ5ดาวได้มาทำงานที่ตะวันออกกลางโดยเฉพาะในประเทศ UAE สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซาร่าบอกเลยว่ามันเป็นหนึ่งประสบการณ์ที่ซาร่าขอบคุณพระเจ้ามากๆที่ได้มีโอกาสมาที่นี่และซาร่าก็อยากให้น้องๆทุกคนที่มีความฝันเหมือนซาร่าเนี่ยได้มาเจอได้มาใช้ชีวิตได้มาสัมผัส กับประเทศนี้และได้ทำงานในฝันคือการเป็นแอร์โฮสเตส และได้ไปท่องเที่ยวโลกอย่างที่ซาร่าได้เป็นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากันนะคะและซาร่าก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนทำฝันให้เป็นจริงเหมือนที่ซาร่าทำได้นะคะซาร่าจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคน มีคำถามอะไรให้ถามกันเข้ามานะคะสำหรับน้องภูวิสาเดี๋ยวซาร่าจะทำไลฟ์หน้า ในรายละเอียดของคำถามและเคล็ดลับ Group Discussion นะคะขอบคุณพี่หน่อยมากค่ะขอบคุณค่ะ พี่หน่อยพี่ตาสวัสดีนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากันนะคะบ๊ายบาย thank you ขอบคุณสำหรับหัวใจด้วย <laughs> บ๊ายบาย